ันตักบาทขาดน้องผลงานเพลงของอาจารย์ดอกรักดอกตะแบกเกสอนงามจังหวะช้ะช่าตักบาทนาเทโวเขาายโอ้สาไวาไปไหนแฟนพี่คุณซาซื้อขนมปังมาเพื่อร้อยช่างแต่เจ้าไม่มี ชะเองเอจะเงแง่และหาชนทั่วโอ้แม่ทุนงมัวอยู่ไหนคนดีขบวนแห่เริ่มล้านวันผู้คนแออัดหญิงชายเมากมีหนุ่มสาวเขาแต่งตัวโกตักบาทเทโวกันอย่างสุขีเรายัางเดินเซอร์หน้าเ,เกลือกหลาทำไงดีละถึงจะ เคยตับบาทด,ด้วยก้ายืนอยู่ตรงนี้คนดีถือถาดขนมส่วนพี่กรางร่มมาเราสองสุขีเคยถ่ายภาพไว้อาถูกใจคนโกดอกทำแบงโฟโท้ติดโชว์ทุกปีตั้บาดนาเทวเศร้ามองตามหาน้องไม่พบสักทีหรือลืมวันออง บนยอดพระบาทใหม่พระสังขรจายพระนนก็ไม่มีวันตักบาทขา